หลักสมดุลสี่ด้านนี้ได้ โอเค นี่คือหลักการหลักนะฮะนายกก็มอบหมายแล้ว
ครับ
ครับก็คือสี่ด้านที่เป็นเงื่อนไขปัจจัยที่ต้องพิจารณาฮะทั้งหมด
ในการลดราคาตั้งแต่ตอนแรก
ครับ
อืม
ก็คราวนี้ ขณะที่มาตรการเร่งด่วนในการช่วยเหลือชาวนากรมการข้าวและกระทรวงเกษตรสหกรณ์จะเข้าไปดูให้ความรู้เรื่องการลดต้นทุนการปลูกข้าวขณะเดียวกันรัฐบาลก็เตรียมหาแนวทางในการทำเกษตรโซนนิ่ง แนะนำให้เกษตรกรปลูกพืชพลังงานทดแทนในการเสริมรายได้โอเคอันนี้คือคำตอบแบบว่าเป็นปรับให้ช่วยทำใจหน่อยช่วยชาวนาทำใจ
อืม
ครับครับ โซนนิ่งฮะทำมาตั้งแต่ปีสองสองแล้วฮะ
โซนเดี๋ยวนะฮะแต่เขาเอาจริงเรื่องโซนนิ่งนะคุณชูวัฒน์
ครับหวังว่าอย่างนั้นฮะเพราะว่ามันเป็นการปรับโครงสร้างจริงๆ
โซนนิ่งคือหมายความว่าคุณจะจัดให้คนไม่ให้ปลูกอย่างอื่นได้บ้าง
ใช่แต่ไม่ได้ไปบังคับให้เลิกปลูกนะฮะ คือเขาจะโซนนิ่งคือเนื่องจากว่าในจังหวัดต่างๆเนี่ยเขารู้อยู่แล้วว่าพื้นที่ไหนเหมาะกับการปลูกข้าว
อ่า
พื้นที่ไหนผลิตข้าวได้ต่อไร่เท่าไหร่เขารู้หมดเลย
คือจริงใช่
ตรงไหนเหมาะกับการปลูกมัน
แล้วเขาลงทุนประมาณ สามพัน ล้านบาทนะครับในงบประมาณสนับสนุนการดำเนินการทำโซนนิ่งภาคเกษตร
ครับ
อืม
ซึ่งอันนี้เขาวางไว้ว่ามันมันควรจะมีเป็นเป็นระเบียบ
ใช่
ในการปลูก แล้วมันผสมผสานกันได้มันมีหลักสูตรหลักสูตรทฤษฎีเศรษฐกิจพอเพียงนี่แหละที่ที่เขาทิ้งหอการค้าเขานำไปใช้แล้วเอาไปสอนเกษตรกรในในโครงการของเขา
ครับ
วันนั้นคุยกับอาจารย์ธนวัฒน์พลวิชัยเขาก็บอกว่ามันมันสามารถเพิ่มรายได้ที่เกษตรกรได้โดยการปลูกสินค้าทั้งข้าวทั้งอย่างอื่นด้วย
ครับ
ครับแต่ว่านั้นมันก็เป็นลักษณะรายย่อย
อืม
ใช่ไหมแต่ว่าไอ้โซนนิ่งของแผนตั้งแต่ปีสองสองแล้วก็รวมรวมทั้งรัฐบาลนี้นี่ยังยังเป็นเกษตรเชิงเดี่ยวอยู่
อืม
อืม
ก็คือปลูกมันสำปะหลังมีกี่ร้อยไร่ก็ปลูกไป
อืม
อืม
ฮะ
แต่ว่าพื้นที่เนี่ยคือพยายามจะเป้าก็คือว่าลดการปลูกลดปริมาณข้าวในท้องตลาดลงแล้วก็ให้มีสินค้าอื่นๆมากขึ้นที่มีอนาคต
ครับ
งั้นแสดงว่ามันก็เป็นไปตามหลักที่เด็กที่เรียนเอ็ม
ใช่
บี เอ วันนั้นบอก
ใช่เพียงแต่ว่าเขาเริ่มคำถามผิด
อื
อ่าซึ่งอาจารย์วีระเนี่ยแกจะเคร่งครัดคำถามมากตอนนั้น
ม
อืม
อืม
ครับ
แต่ผมว่าโซนนิ่งก็ก็โอเคในแง่หนึ่งก็ได้แต่ผมคิดว่าในกระบวนการทำก็ต้องระวังเหมือนกันเพราะไม่ใช่ว่าชาวนาหรือชาวไร่ทุกคนเขามีศักยภาพในการปรับตัวตามโซนนิ่งนะครับเพราะฉะนั้นทำยังไงที่จะไม่ให้มันเร็วเกินไปจนที่เขาปรับจนคนที่เขาปรับตัวไม่ได้เนี่ยเขาเดือดร้อนเนี่ยผมคิดว่าก็ต้องคิดด้วยเหมือนกันคือเรื่องพวกนี้บางทีรัฐบาลมองหรือว่าราชการมองแล้วก็ฟังฟังฟังข้อมูลจากหน่วยราชการในพื้นที่มากเราไม่ไม่ได้ฟังจากมุมของชาวบ้านหรือชาวนาชาวไร่เขาบ้างว่าเขาจะปรับตัวได้ทันหรือเปล่าใช่ไหม
ใช่ใช่ ครับ
อืม
ครับ
คือบางทีเรามองแบบคนชั้นกลางว่าการการการเปลี่ยนการเพาะปลูกเนี่ยมันเหมือนกับการเปลี่ยนอาชีพเช่นเปลี่ยนอาชีพจาก ค้าขายไปเป็น
โรงงานหนึ่งไปโรงงานหนึ่งมันไม่ง่ายอย่างนั้น
ซึ่งมันไม่ใช่ สำหรับชาวนาชาวไร่เนี่ยการเพาะปลูกพืชบางแบบมันหมายถึงทักษะที่เขาสั่งสมมาตลอดชีวิตแล้วบางคนเขาเปลี่ยนไม่ได้ซึ่ง
อืม
คือมันเป็น
ไม่ใช่ความผิดของเขา
มันเป็นภูมิปัญญาเลยเรื่องการทำนาเนี่ยมันเป็นวัฒนธรรมด้วยเป็นภูมิปัญญาด้วยแต่ว่าผมไปอ่านโซนนิ่งของรัฐบาลดูเหมือนว่าไม่ได้บังคับ
อืม ใช่
แต่จะเป็นการจูงใจแล้วก็แปลว่าอะไรแปลว่าก็ต้องค่อยให้ค่อยให้มีพัฒนาทักษะเรื่องของการผลิตพืชอย่างอื่น
อืม เพราะฉะนั้นก็แปลว่านโยบายนี้ไม่ควรต้องรีบทำแล้วแล้วอย่าเอาเรื่องนี้
อืม
รีบไม่ได้ไม่มีทางรีบ
มา เอาเรื่องนี้มาโยงกับเรื่องจำนำข้าวจะยิ่งจะยิ่งหลุด
คือมันก็ควรจะค่อยๆทำมานานแล้วนะเรื่องโซนนิ่งใช่ไหม
ใช่
ครับ
แต่ว่าคุณบรรหารศิลปอาชาอดีตนายกรัฐมนตรีเนี่ยนะฮะบอกว่ารัฐบาลควรที่จะเข้าไปช่วยเหลือในเรื่องปัจจัยการผลิตให้กับเกษตรกรค่าน้ำมันค่าปุ๋ยแล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องต้องเร่งระบายข้าวที่มีอยู่ในสต็อก อย่างไรก็ตาม เข้าใจการเร่งระบายข้าวเนี่ยเป็นไปได้ยากเพราะมีต้นทุนสูงทำให้สู้ข้าวต่างประเทศไม่ได้ นะฮะแต่คุณบรรหารเขาก็มองว่า ลดราคาเนี่ยเหมาะสมกับสถานการณ์ นะฮะลดราคาเหมาะเหมาะสมกับสถานการณ์เชื่อว่าการปรับลดราคาอาจจะเป็นเพียงเพียงช่วงระยะเวลาหนึ่งถึงสองเดือนหากราคาข้าวในตลาดโลกสูงขึ้นก็อาจจะมีการปรับราคาขึ้นได้ก็คุณบรรหารก็พูดตรงนะฮะคือก็อยู่ร่วมกับรัฐบาลแล้วก็เห็นเห็นว่าตรงนี้ต้องปรับตามสถานการณ์
ครับ
แต่ว่าก็พูดเหมือนนายกว่า เดี๋ยวขึ้นได้
อืม
ก็เลย
ตามราคาตลาดตามราคาตลาด
ก็เลยนำมาสู่คำถามที่คนนั้น อย่างผมนั่งแบบงงแบบตกตกลงแล้วนี่คือไม่ได้ปรับลดราคาเหรอฮะผมอุตส่าห์ดีใจไง ว่าเขาปรับลดราคาไง
เขายังไม่มี ยังไม่มีมติปรับขึ้นนะเขาบอกว่าเดี๋ยวกขชจะไปประชุมกัน
แต่เขาลดพูดง่ายแค่รอบเนี้ย คือสมมติอ่ารอบปีหน้าเนี่ยเขาจะประกาศที่กี่บาทอ่ะ
ครับ ฤดูกาลหน้าก็คงต้องประกาศอีกทีหนึ่งกขชต้องประกาศอีกทีหนึ่งใช่เพราะว่าหลักเกณฑ์เขาบอกว่าจะประกาศตามราคาตลาดโลก
ใช่ไหมคือเขาเปลี่ยนได้อยู่ตลอดอ่ะเออ
อืม
ทีนี้คือว่าไอ้ฤดูกาลนี้เนี่ยมันจะหมดกันยาแต่เขามาปิดตั้งแต่ปลายเดือนนี้แล้ว
ครับ
อืมมันจะมีข้าวเหลืออยู่
อืม
อืม
บางคนมันเข้าไปแล้วบางคนก็คือเข้าโครงการไปแล้วอีก
ครับ
อีกเหลืออยู่จำนวนหนึ่งเช่นทางภาคใต้หรือทางลพบุรีเนี่ยยังเข้าไม่ทัน
อืม
อืม
ผมคิดว่าเรื่องจำนำข้าวในประเด็นใหญ่ซึ่งอันนี้เป็นเรื่องที่ผมเสียดายนะคือผมเนี่ยคือผมได้เชียร์เรื่องจำนำข้าวแล้วผมคิดว่าผมประทับใจความทะเยอทะยานของของพรรคเพื่อไทยคุณทักษิณในตอนแรกที่ผลักดันเรื่องนี้ซึ่งจะให้ไทยเนี่ยเป็นประเทศซึ่งกำกับกำกับและกำหนดกลไกราคาข้าวในตลาดโลกได้
ทะเยอทะยานมากมันยากมากนะ
ฮะ มันยากมากแต่ผมมันอยากให้สำเร็จ
มันไม่เคยมีใครทำได้นะ
แล้วผม ครับ
อาจารย์ศิโรตม์ทราบไหมฮะคือ
ทราบฮะแต่แต่คือ ผมเห็นคนไทยทะเยอทะยานเนี่ยผมประทับใจแล้วผมอยากให้คิดเผื่อว่าสักมีวันสักวันที่รัฐบาลจะทำได้สำเร็จ
Corner World Market
ทำได้สำเร็จหมายถึงไม่ขาดทุน
ไม่ขาดทุนด้วยแล้วก็ทำอย่างที่เคยพูดไว้ก็คือว่าเราจะเป็นผู้ผลิตข้าวรายใหญ่ที่จะจะคุมราคาได้อะไรแบบนี้
เหมือนจะเป็นซาอุดิอาระเบียของข้าวอ่ะ
ครับ
คุม
ซึ่งตอนนี้ทำเหมือนกับตอนนี้ทุกคนลดความคาดหวังนั้นไปหมดแล้ว
ครับก็ไม่น่าเชื่อนะฮะคุณคนที่ส่งออกข้าวได้หนึ่งในสามของโลกนี้ไม่สามารถคุมตลาดได้
ใช่ใช่คือผมก็เคยคิดไงว่าเราจะมี Organization of Rice Exporting Country
ครับเหมือนโอเปก
ตั้งแต่เด็กๆแล้วผมเคยคิดผม โอเรกเนี่ยนะแต่ว่า
ครับ
มันไม่เคยมีการทำได้มันไม่ใช่น้ำมัน
หรือว่าในอีกทางหนึ่งคืออันนั้นอาจจะเป็นไปได้ scenario นั้นอาจจะเป็นไปได้แต่ว่าวิธีที่เราทำผิดก็คือว่า จะทำแบบนั้นในกรณีไทยเนี่ยกลายเป็นว่าเหมือนกับรัฐต้องเป็นคนที่ active มากในการค้าข้าวระหว่างประเทศซึ่งรัฐไทยไม่เคยมีบทบาทแบบนั้นเราไม่มีองค์ความรู้ที่สะสมกันมาในในหน่วยราชการหรือรัฐมนตรีหรือเทคโนแครตซึ่งเคยทำเรื่องนี้มาก่อนเพราะฉะนั้นเนี่ยโจทย์ใหญ่แบบนี้ในเงื่อนไขนี้เลยทำไม่ได้
อืมอืม
ที่คำถามคือจะทำโจทย์นี้ต่อไหมแต่เปลี่ยนคนอื่นมาทำเช่นให้ภาคเอกชนมาช่วยรัฐทำจะทำได้ไหมอย่างนี้โดยเก็บโดยเก็บโจทย์เดิมนั้นไว้เนี่ยผมคิดว่าถ้ามีการปรับครม.ผมก็อยากให้ช่วยคิดเรื่องนี้ด้วยเหมือนกัน
มันก็เป็นการพึ่งภาคเอกชนเหมือนเดิม
ครับ
ครับ
เพราะปกติภาคเอกชนเป็นฝ่ายขายนี่แต่ว่ามีประเด็นที่แทรกซ้อนมาเรื่องของที่พิจิตรเนี่ยนะฮะ โพสต์เดย์ก็เล่นต่อบอกว่าพิจิตรหายเพิ่มสี่พันตัน
ครับ
นะครับอันนี้ของโพสต์เดย์แล้วก็ถ้าดู เล่มอื่น เนี่ยผู้จัดการก็มาแรงเหมือนเดิมเรื่องนี้บอกว่าโรงสีบวกยอดเกินจริง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ แต่ว่าที่ผมดูแล้วเล่นได้แรงที่สุดเนี่ย ฐานเศรษฐกิจ ฐานเศรษฐกิจ ช็อคตลาดข้าวหยุดซื้อขาย
อ๋อ ครับ
ปิดบัญชีไม่ลงโกงปิดบัญชีไม่ลง
อืม
ก็คือมันก็เป็นอีกเรื่องที่ซ้อนมาก็คือเรื่องไม่ใช่เรื่องราคา
ครับ
เรื่องทุจริตคอร์รัปชันเรื่องสต็อกข้าวรมยา
ครับ โอ้โหมัน detail เยอะมากกับการครอบคลุมชาวนา ยี่สิบกว่าล้านคนเนี่ยนะฮะมันการทุจริตเนี่ย
ครับ
แต่จะไปเหมารวมไม่ได้ว่าโครงการนี้ทุจริต
ใช่ ใช่
เหมารวมไม่ได้ว่าโครงการนี้เพื่อการทุจริตไม่ใช่
ครับ
แต่ว่ามีอยู่แล้วเรื่องข้าวหายเลยซึ่งรัฐบาลก็แจ้งความเองฮะ
คือสิ่ง ใช่แต่ผมคิดว่าเรื่องที่เราควรจะได้เรียนรู้จากเรื่องนี้คือโครงการขนาดใหญ่อย่างนี้เนี่ยรัฐบาลไม่มีประสบการณ์ใช่ไหมแล้วการวางความพร้อมเพื่อการปัญหานี้ตอนแรกอาจจะน้อยเกินไปซึ่งพอทำเรื่องนี้ไปสองสามปีเนี่ยผมคิดว่าเรื่องพวกนี้มันน่าจะน้อยลงเรื่อยๆอย่างน้อยเรามีประสบการณ์มากขึ้นจะแก้ปัญหาแบบนี้ไงผมคิดว่ามันไม่ควรจะเกิดขึ้นมากอย่างที่ผ่านมา
ผมเชื่อคุณองอาจคล้ามไพบูลย์นะ
เรื่องฮะเรื่องยาลม
คุณองอาจเขาบอกว่า ผมเชื่อนะผมไม่ได้ประชดนะฮะ คุณองอาจเขาบอกว่ามีการนำเข้าสารเมทัลไบรโบรไมด์ซึ่งเป็นสารรมควันข้าว
สารลมควัน
นะฮะ คราวนี้อันนี้มันมาเดียวกับกระแสว่า ต้องเอาสารเนี่ยมารมควันข้าวเพื่อให้ข้าวนั้น ถูกรักษาคุณภาพให้อยู่ได้เพราะข้าวพวกนี้มันเริ่มเก่าในสต็อกแล้ว
ครับคือ
คือ
คือคุณองอาจบอกว่าปกติแล้วเนี่ยไอสารตัวนี้นะฮะที่เรียกว่าอะไรนะเม็ด
เมทัลไบรไฮ
เออมันเป็นสารก่อมะเร็งซึ่ง อี ยู เนี่ยเขาพยายามคือมันมีส่วนอนุสนธิสัญญาที่ เรียกอะไร ค่อยๆลดกันทั่วโลก
ฮะฮะ
แต่ว่าของไทยเนี่ยไปเพิ่มขึ้น ในช่วงปีที่แล้ว หกสิบสองเปอร์เซ็นต์
อ่าเริ่มมีการนำเข้ามาใช้เยอะ
เออก็เลยคิดว่าเอามาลงลมควันข้าวแต่ว่ากรณีที่
อ๋อมันมีการนำเข้าเพิ่มขึ้นจริงใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่
เออคุณองอาจบอกอย่างนั้น
อ๋อ
ใช่
คุณองอาจบอกอย่างนั้นซึ่งถ้าไม่จริงเนี่ยคุณองอาจก็ก็จะเป็นกรณีเดียวกับสนามบินนะคือปล่อยข่าวมั่วอะไรอย่างเงี้ยอันนี้อันนี้เสีย
แต่ผมผมเชื่อไง ไม่ไม่เสียอันนี้ผมเชื่อ
แต่มัน
เรื่องข้าวผมเชื่อหม่อมอุ๋ยผมเชื่อคุณองอาจคล้ามไพบูลย์
ฮะ ใช่แต่ว่าในกรณีที่อยุธยาไฟไหม้เนี่ยมันเกิดจากสารคนละชนิดนะฮะสารอลูมิเนียมฟอสไฟด์
อืม
เขาใช้สารลมต้องไปดูว่าอะไรแน่ที่ใช้ลงลงข้าว
ครับ
อลูมิเนียมฟอสฟอสเฟตหรือฟอสฟอสไฟเนี่ยนะกับไอตัวเมทิลตัวนี้
แต่ผมคิดว่ามันก็กลับมาเรื่องเดิมคือตอนที่เราทำเรื่องจำนำข้าวเนี่ยเราไม่มีความรู้เรื่องพวกนี้ใช่ไหมคือโจทย์เรื่องพวกนี้เป็นปัญหาซึ่งเกิดหลังจากทำเรื่องจำนำข้าวมาสักระยะมันเกิดปัญหาใหม่ๆซึ่งซึ่งสองปีก่อนเราก็ไม่เคยได้ยินนะครับสิ่งที่เราควรจะคาดหวังคือสองปีหลังจากนี้ไปในปัญหาแบบนี้มันควรจะน้อยลงน้อยลง
อืม ครับ
ครับแต่คือผมหวั่นใจครับเพราะว่าตอนนี้มัน ผมก็ได้ เอส เอ็ม เอส ได้ไลน์ได้อะไรมาบอกว่าระวังอย่ากินข้าวช่วงนี้
อืม
อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่ามันมีสารลมควัน
ครับ
บางทีมันก็ดราม่าเกินไปอะไรเงี้ยนะอ่า
อ่ะอันนั้นดราม่า
แต่ผมไม่เคยได้เลยนะแปลกมากเลย
มือถืออาจารย์
สักครู่ฮะกลับมา Wake Up Thailand ต่อนะครับมีหนี้ครัวเรือนก็พุ่งสูงขึ้นด้วยนะฮะสูงขึ้น สิบสองเปอร์เซ็นต์ มากที่สุดในรอบห้าปีสักครู่ ก็พูดไปพูดไปนะผมรู้สึกเริ่มพูดเหมือนหน้ากากขาวแล้วเพราะว่า รัฐบาลประชานิยมเนี่ยนะฮะ สร้างหนี้ครัวเรือนนะ
ครับ
คือตอนแรกผมกะจะพูดประเด็นพวกนี้เหมือนประชดประชันนะเพราะว่าจริงๆแล้วผมเห็นด้วยกับสิ่งที่รัฐบาลนี้ทำหลายๆเรื่อง แต่ว่าตัวเลขมันทำให้มันไม่ใช่ประชดประชันแล้วไง
เอ่อตอนแรกผมก็คิดอย่างนั้นฮะแล้วผมก็ไปดูตัวเลขแล้วตัวเลขนี่ก็ไม่เห็นแปลกแต่ไปดูหนี้นอกระบบแล้วมันเยอะจริง
เออ
ซึ่งก็ไม่ใช่เรื่องที่ดีนะฮะ
ฮะแปลว่ามันมีสัญญาณอยู่เหมือนกันจริงๆ
อืม
อ๋อคือตัวเลขของธนาคารแห่งประเทศไทยเนี่ยซึ่งทางมหาวิทยาลัยหอการค้าเขาก็ทำรวมออกมาด้วยเนี่ยนะสภาพหนี้ครัวเรือนเนี่ย อันนี้คือ มีหนี้เสีย หกสิบสี่จุดหกเปอร์เซ็นต์ เราดูตัวเลขเดียวกันมาเนี่ยโอเค หกสิบสี่จุดหกเปอร์เซ็นต์
ไม่ใช่หนี้เสียหนี้สิน
หนี้สินอ๋อ
หนี้สินโทษทีโทษทีหนี้สินนะฮะ
ครับ
เฉลี่ยคือ หนึ่งแสนแปดหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบสี่ บาทต่อครัวเรือนโอเคซึ่งอันนี้ดูเหมือนสูงแต่ว่าก็เคยคุยกันแล้วอันนี้ถือว่าปกติเพราะ
ครับ
คนก็ต้องผ่อนบ้านผ่อนรถ
ซื้อบ้านซื้อรถ
อืม
แต่ว่ามันเพิ่มขึ้นมานี่คือประเด็นจากปีที่แล้ว
ครับ
สิบสองเปอร์เซ็นต์
แล้วเป็นตัวเลขซึ่งสูงสุดในรอบห้าปี
อ่าคือเพิ่มเร็วอะนะฮะ สิบสองเปอร์เซ็นต์
ฮะ ผ่อนเดือนละหนึ่งหมื่นเก้าพันก็เกือบหนึ่งหมื่นหนึ่งพันบาท
ผ่อนเดือนละ หนึ่งหมื่น กว่าบาทมีหนี้เกือบ สองแสน ก็โอเคนะฮะเรทนี้แต่ว่าบังเอิญมันเพิ่มขึ้นมาเร็วกว่าเดิมฮะที่เขากลัวกัน
ครับ
ครับเป็นหนี้นอกระบบฮะ สี่สิบเก้าจุดหก
เข้าใจว่าตัวเลขหนี้นอกระบบมันเพิ่มขึ้นใช่ไหมครับ
ไอ้บนหน้าจอ
ขยายตัวสิบสามจุดหกนะฮะ
บนหน้าจอ หกสิบเก้าจุดหก นะฮะรู้สึก
ครับ
นะฮะ ผ่อนเดือนละ หกพันสามร้อยเจ็ดสิบเจ็ด บาทคุณชูวัฒน์บอกว่าอันนี้ขยายตัว สิบสามจุดหกเปอร์เซ็นต์
หนี้นอกระบบเพิ่มขึ้น
ครับ
สิบสามจุดหกเปอร์เซ็นต์ เหรอฮะ
อ่าใช่จาก
สิบสามจุดหกฮะ
จากปีที่แล้ว
ไม่ดีนะครับอย่างเงี้ย
โอเค
แต่ หนี้นอกระบบ
ของคุณชูวัฒน์
มันไม่น่าจะถึงหกสิบเก้านะฮะ
อ่าของคุณชูวัฒน์สี่สิบเก้านะฮะ
ครับ
ครับ
โอเคโอเค
สี่สิบเก้าก็หนักแล้ว
สี่สิบเก้าเยอะประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ
ครับ
ครับ
สภาพหนี้ครัวเรือนหนี้ที่เพิ่มมากขึ้นมาจาก อ้าวค่าเรียนบุตรหลาน
ครับ
เป็นไปได้ว่าอาจจะเรียนสูงขึ้น
ในแต่ในในมติชนเนี่ยมันอีกแบบค่าเรียนบุตรหลานไม่ใช่อันดับหนึ่งในมติชนบอกว่าเป็นค่าครองชีพสูงนี่เป็นตัวเลขอันดับหนึ่งนะ
เรียนดีขึ้น
ยี่สิบสามจุดสามเก้าเปอร์เซ็นต์ อันดับสองเนี่ยเป็นค่าเรียนบุตรหลาน ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ อันดับสามคือซื้อสินทรัพย์ถาวรสิบสามจุดห้าหก
อ่าสินทรัพย์ถาวรแล้วก็มีก่อนหนี้ใหม่
ครับ
นะฮะ
อืม
แล้วก็ สภาพหนี้ครัวเรือน อ่าโอเคนี่คือสรุปภาพรวมอีกอีกอีกประเด็นหนึ่งมันเป็นเกี่ยวกับจำนำข้าวแล้ว
ครับ
แต่คือ คืออย่างนี้ฮะตกลงมันก็เพิ่มสูงขึ้นแล้วก็หนี้นอกระบบก็เยอะขึ้น
ครับ
อืม
แล้วก็หนี้ในระบบก็เยอะขึ้นสิบกว่าเปอร์เซ็นต์
ครับ อีกตัวเลขหนึ่งที่ที่น่าสนใจเหมือนกันนะเขาบอกว่าสำหรับประชาชนซึ่ง มีรายได้เกิน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทเนี่ยมีการกู้หนี้มากขึ้นกู้หนี้ผ่านบัตรเครดิตเพิ่มขึ้นถึง แปดสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์
อื
แปดสิบเปอร์เซ็นต์
ม
เป็นหนี้บัตรเครดิตสูงกว่ารายได้มีมูลหนี้ สองถึงสี่ เท่าของรายได้ คนที่ใช้บัตรเครดิตชำระหนี้เงินขั้นต่ำเพิ่มขึ้นจากจาก สิบสามเปอร์เซ็นต์ เป็น สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ อีกสิบอีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ชำระบางส่วนอีก สองเปอร์เซ็นต์ ขาดชำระหนี้แล้วสะท้อนปัญหาหนี้ก็ไม่ก่อให้เกิดรายได้หรือ เอ็น พี แอล ที่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆซึ่งถ้า
อ่าอันนี้เป็นตัวเลขหอการค้ารวมมานะฮะ
ครับเขาบอกว่าถ้า เอ็น พี แอล ราว สองถึงสามเปอร์เซ็นต์ เนี่ยถือว่าปกติแต่ถ้าเกิน ห้าเปอร์เซ็นต์ รัฐบาลคงต้องมาดูแลแล้วเพราะว่าจะเริ่มกระทบกับเศรษฐกิจโดยรวม
แต่นี่แค่สองไม่ใช่เหรอฮะ
ครับ
คือไอ้ตัวเลขการใช้บัตรเครดิตเนี่ยมันเป็นแนวโน้มอยู่แล้วเพราะว่าเขาส่งเสริมการใช้บัตรเครดิตใช่ไหมฮะคือทุกธนาคารขายบัตรเครดิตกันเต็มที่เลยแล้วคนก็ใช้บัตรมันก็สะดวกกว่า
อืม ครับ อืม
มันก็มีแนวโน้มที่จะต้องสูงสูงขึ้นอยู่แล้วโดยปกติ
อืม
อันนี้ตัวชี้วัดอะไรไม่ได้แต่ว่าตัวนี้เสียถ้ายัง สองเปอร์เซ็นต์ นี่ก็ถือว่าปกติ
ครับแต่ผมคิดว่าเรื่องการเพิ่มขึ้นของหนี้นอกระบบนี้เป็นปัญหาซึ่งอันนี้เกี่ยวกับรัฐบาลแล้วเพราะว่าการทำให้คนเข้าถึงแหล่งเงินกู้ได้เนี่ยควรจะเป็นนโยบายของรัฐบาลใช่ไหมทำให้เรื่องการคลังเป็นเรื่องซึ่งมันมันเลสปอนมันตอบสนองต่อคนซึ่งเขาไม่มีแหล่งทุนเนี่ยจะทำยังไง
ใช่ ใช่ อันนี้อันตรายคือผมจำได้สมัยคุณทักษิณเนี่ยจะมี
ครับ
บริษัทบริษัทเขาเรียกอะไรคืออีออนอะไรเงี้ยเกิดเต็มไปหมดเลยซึ่งมันทำให้หนี้จากนอกระบบเนี่ยเข้าไปสู่หนี้ในระบบซึ่ง
อืม เยอะเยอะ
อืม
ดอกเบี้ยมันต่างกันฟ้ากับดินเลยฮะ
ใช่
อืม
แล้วก็ต้องส่งเสริมให้คนเข้าถึง
ใช่
ตัวนี้
คือเวลาฟังเรื่องพวกนี้อย่าไปคิดว่ามันไม่เกี่ยวกับรัฐบาลบางเรื่องมันเกี่ยวเช่นการขยายตัวของหนี้นอกระบบเนี่ยมันเป็นภาพสะท้อนของการที่คนเข้าถึงแหล่งทุนหรือเข้าถึงแหล่งเงินกู้ไม่ได้ใช่ไหมฮะทีนี้จะจะจัดระบบการบริหารเงินยังไงให้มันให้มันตอบสนองเขาได้หรือว่าอีกอันหนึ่งก็คือการที่คนมี หนี้สินเพิ่มขึ้นเพราะว่าค่าครองชีพสูงขึ้นนี่ก็เป็นเรื่องซึ่งก็อยู่ในวิสัยซึ่งรัฐบาลน่าจะดูแลได้ใช่ไหมฮะจะแก้ปัญหาแบบนี้ไงก็จำเป็นด้วยเหมือนกัน
อืม ครับ
อันนี้ผมคิดว่าเป็นโจทย์ซึ่งคนที่จะมาดูแลงานเศรษฐกิจเนี่ยจะต้องคิดเรื่องพวกนี้ให้มากขึ้นเพราะฉะนั้นโจทย์มันหนักขึ้นกว่าสองปีที่แล้วเยอะ
ครับ
นะครับ
ประชาชาติธุรกิจก็มีประเด็นที่เกี่ยวข้องเหมือนกันนะบอกว่าแบงค์นั้นตั้งการ์ดสูง